พุทธโอวาท ในเช้าของวันที่ สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเราทั้งหลาย พร้อมกันทุกๆคนแล้ว ให้หลับตา วางมือไว้บนหัวเข่า น้อมรับพลังแสงธรรม พลังแสงทอง จากพระพุทธองค์ท่านพร้อมๆกันนะจ๊ะ วันนี้ พระพุทธองค์ท่านได้ทรงเมตตา เสด็จลงมาในที่แห่งนี้ เพื่อแสดงธรรมให้กับเราทั้งหลายได้ฟัง พระองค์ท่านทรงยืนอยู่บนดอกบัว อย่างสง่าและงดงามมาก บนฝ่ามือของพระองค์ ส่องแสงสว่าง ก็ให้เราทั้งหลาย น้อมฟังธรรม พร้อมกันกับการ รับพลังธรรมจากพระองค์ท่าน ไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ เราจะได้มี พลังแสงธรรม ที่เติมให้จิตของเราสว่าง รุ่งเรือง รู้แจ้ง เข้าใจตามความเป็นจริง ในทุกสิ่งและทุกอย่าง ข้าพระพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ ในเช้าของวันนี้ ลูกอยากจะทูลถามพระองค์ว่า การที่เรานั้น จะเป็นคนคนหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในทางโลก เป็นคนที่มีผู้คนรู้จักมากมาย อยู่ในจุดที่สูงสุด ของความสำเร็จในทางโลกนั้น เป็นการที่เรา ก็ต้องมีชีวิตอยู่ในกฎเกณฑ์ต่างๆรวมถึง ต้องมีภาพพจน์ที่ดี มีสิ่งที่ดี อยู่ในสังคม แต่พระพุทธองค์เจ้าขา การที่เราจะเป็นผู้ที่ดีที่สุดในทางธรรม การที่เรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่สูงสุดแห่งทางธรรม เราจะต้องทำแบบไหน เป็นแบบไหนล่ะเจ้าคะ เราจะได้เป็นผู้ที่ดีที่สุดสูงที่สุดในทางธรรมนะเจ้าค่ะ เพราะลูกมองไปว่าการที่สูงสุดหรือดีที่สุดในทางโลกนั้น ก็ยังเป็นเพียงแค่โลกแห่งมายา เป็นแค่สิ่งที่สมมุติขึ้นแล้วจะดับไปตามกาลเวลา แต่การที่เราสามารถยืนอยู่ในจุดที่สูงสุดในทางธรรมนั้น จะเป็นเรื่องจริงเป็นของจริง และจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป ลูกจึงอยากจะขอคำแนะนำจากพระองค์นะเจ้าค่ะ ว่าเราจะต้องทำแบบไหนดี
พระยาธรรมเอ่ย การที่สง่าและงดงามในทางโลก ก็คือการทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดในความเป็นตน ถ้าเรามีตำแหน่งหน้าที่เป็นใคร เราก็ต้องทำตำแหน่งหน้าที่นั้นของเราให้ดีดีที่สุด ลูกเอ๋ย เราจะเป็นคนในครอบครัวไหน อยู่ในฐานะของความเป็นลูก เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นใครก็ตาม เราก็ต้องทำตัวทำตนในฐานะนั้นให้ดี เราจะเป็นคนของสังคม ที่มีคนรู้จักเยอะแยะมากมาย เราก็ต้องทำตัวทำตนของตนให้ดีที่สุดในสังคมนั้นๆ ลูกเอ๋ย เราจึงจะเป็นผู้ที่ดีที่สุดสูงที่สุดของทางโลก พระยาธรรมเอ๋ย ในทางโลกนั้น การประสบความสำเร็จของชีวิต ก็คือการที่เราไปถึงจุดมุ่งหมายจุดหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เรามี ยืนอยู่ในจุดที่ถือว่าดีดีที่สุด ลูกเอ๋ย นั่นคือความสำเร็จ ในทางโลกลูก แต่สิ่งเหล่านั้น ก็อาจจะดับไป หายไปในสักวันหนึ่ง บางคนเคยได้มาแล้ว แต่รักษาเอาไว้ไม่ได้ วันหนึ่ง สิ่งเหล่านั้นก็หายไปจากชีวิต บางคน เมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้ว ตนก็พยายามรักษาเอาไว้ แต่แล้ววันหนึ่ง ตนก็ต้องหายไปจากสิ่งเหล่านั้นไป คือตายจาก สิ่งที่ดีที่ทำที่ทุ่มเทมาตลอดชีวิต สิ่งที่ตนคิดว่าดีที่สุดและประสบความสำเร็จแล้ว ก็หายไปจากตน ตนก็หายไปจากสิ่งเหล่านั้น และแล้ว ก็ต้องไปเวียนวน กลับมาเริ่มต้นใหม่ พบแล้วพบอีก ชาติแล้วชาติ ชาติแล้วชาติเล่า ไม่จบไม่สิ้นอย่างนั้นลูกเอ๋ย แต่การที่เรา จะประพฤติตนปฏิบัติตนให้ดีให้สูงสุดในทางธรรมนั้น มันอาจจะดูเป็นเรื่องยาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราทุกคนก็ทำได้เหมือนกันลูกเอ๋ย การที่เรา จะทำตนให้ดีที่สุดในทางธรรม ให้สูงที่สุดในทางธรรม เราก็ต้องทำดีเหมือนกัน ต้องทำความดี ในทุกๆหน้าที่ที่เรามีอยู่ ไม่ว่าเราจะมีหน้าที่ มีฐานะ อยู่ไหน ที่ตรงไหน อยู่ในระดับใด เราก็ต้องทำหน้าที่ ในตอนนั้นของเรา ให้ดีที่สุด การทำความดี ประพฤติแต่สิ่งที่ดีไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เรานั้น เดินทางเข้าสู่ ความสะอาดพลังบริสุทธิ์ที่จะอุ้มชูค้ำหนุนเราเอาไว้ ให้เห็นความถูกต้อง ที่ซ่อนอยู่ ในจักรวาลนี้ ให้เห็นความเป็นจริง ที่ซ่อนอยู่ในโลกใบนี้ลูกเอ๋ย เมื่อเราทำดีไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่ง ที่เรา รู้สึกว่าเรามาถึงจุดที่เรา ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้ว ถึงจุดที่เรา ยืนอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้ว คือการทำความดีอันสูงสุด ลูกเอ๋ย เราละ กิเลสตัณหา เราได้ทำความดีมามากแล้ว ท้ายที่สุด เราก็ต้องละ ละความดีสิ่งที่เราเคยทำเหล่านั้น ไปด้วยลูกเอ๋ย การทำความดีในทางธรรม ไม่ว่าจะดีเท่าไรดีอย่างสูงสุดแล้ว เราก็ต้องสลายไป สลาย เพื่อเข้าสู่พระนิพพาน พระยาธรรมเอ่ย การทำความดีสูงสุดในทางธรรมนั้น เราต้องทำให้ถึงซึ่ง การดับแล้วจากกิเลสตัณหาทั้งปวง รักโลภโกรธหลง ความอยากหรือความไม่อยากนั้น หมดอำนาจครอบงำเราเสียแล้ว เราจึงถือได้ว่า เราประสบความสำเร็จ อันสูงสุด และนั่นก็คือชีวิตที่เป็นความจริง จริงเพราะว่ามันจะไม่มีวัน ที่จะหวนกลับคืนมา คลุกอยู่กับกิเลสตัณหาได้อีกต่อไปแล้ว จริงเพราะว่ามันจะไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด อีกต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย การทำดีในทางโลก ทำไปเรื่อยๆและเราก็ประสบความสำเร็จ ในระดับที่ภาคภูมิใจ แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป และเป็นการ ทำความดี หรือมีสิ่งที่ดี ที่ได้รับมา ที่เรานั้นอาจจะภาคภูมิใจ แต่ยังมีความทุกข์อยู่ รวมถึงยังต้องพลัดพรากจาก สิ่งเหล่านั้น เพราะว่ามัน ไม่มีอยู่กับเราตลอดไป แต่ก็ดีแล้ว ที่เราได้ทำความดี จนถึงจุดที่สูงสุด ดีในระดับหนึ่งลูก แต่จงจำเอาไว้เถิดว่า ทุกอย่างเป็นภาพมายา มันจะดับจะหายไป ในตอนไหนก็ไม่รู้ ที่รู้ๆคือไม่เกินร้อยปีหรอกลูก ไอ้สิ่งที่เราทำไว้นั้นก็ต้องหายไปอยู่ดี ฉะนั้นจงอย่ามัวแต่ ลุ่มหลงอยู่กับความสำเร็จในทางโลกเลย เมื่อเราประสบความสำเร็จในทางโลกแล้ว เราก็ต้องแสวงหาความสำเร็จในทางธรรมด้วย ส่วนคน ที่พยายามประพฤติปฏิบัติตน ให้เข้าถึงความสำเร็จในทางธรรมนั้น ก็จงจำเอาไว้เถิดลูก ว่าเริ่มต้นด้วยการทำความดีเหมือนกัน รู้หน้าที่ของตนสั่งสมความดี แต่ความดีที่ทำนั้น ทำเพื่อชำระล้างความหลงความรักความโลภและความโกรธ ชำระล้างตัณหาคือความอยากและความไม่อยากในตัวของเรานี้เท่านั้น ยิ่งทำดีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะนำเอาความดีเหล่านั้นมาชำระกิเลสตัณหาในใจตน เมื่อถึงจุดที่สูงสุดแล้ว เราก็ต้องวางความภาคภูมิใจ วางความสูงสุดนั้นเอาไว้อยู่ดีเหมือนกัน เพื่อเข้าถึงซึ่งพระนิพพานโลกเอ๋ย การประสบความสำเร็จในทางโลก การประสบความสำเร็จในทางธรรม ก็ไม่ต่างอะไรกันมากนักหรอกลูก เพียงแต่ว่าเรา ประสบความสำเร็จ จริงหรือว่าประสบความสำเร็จแค่ชั่วคราว พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้น การที่เรานั้นประสบความสำเร็จ ชั่วคราว ก็ย่อมเป็นสิ่งที่หลายๆคน อาจจะทำได้ แต่การที่เรา ประสบความสำเร็จ ตลอดไปนั้น อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อย มันก็เป็นธรรมดา เพราะหาของปลอมกับหาของจริง ย่อมยากต่างกันอยู่บ้างละลูก เพียงแต่ว่าเรา เลือกที่จะแสวงหา ของปลอมหรือว่าของจริงเท่านั้นเอง หากว่าลูกนั้น มีความปรารถนา ที่จะแสวงหา สิ่งที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง ก็จงตั้งใจ ดับกิเลสและตัณหาในตัวตนของลูกให้ได้เถิดลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น ประสบความสำเร็จในทางโลก ยังอยู่ปนเปื้อนอยู่กับรักโลภโกรธหลงยังคงต้อง มีกิเลสและตัณหาประคองกันไปอย่างนั้น แต่ลูกเอ๋ย การที่เราจะประสบความสำเร็จในทางธรรม เราต้องประพฤติตนปฏิบัติตนให้ดับจากกิเลสตัณหาแล้วจริงๆไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาหาเราก็ตามเราต้องปราศจากเชื้อกิเลสและตัณหาอย่างแท้จริง จึงจะเป็นการประสบความสำเร็จที่แท้จริง ที่จะไม่มีวัน วนกลับมา อีกต่อไปแล้ว จงจำไว้เช่นนี้เถิดลูก แล้วค่อยๆประพฤติ ปฏิบัติแสวงหาสิ่งที่ตนต้องการ เมื่อตั้งใจแล้วกระทำแล้ว แสวงหาแล้ววันหนึ่งลูกก็จะได้พบ
พระพุทธองค์เจ้าขา และเราก็สามารถเอาในเรื่องของ ทางโลกมาเปรียบเทียบกับในเรื่องของทางธรรมได้ใช่ไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ่ย ทางโลกกับทางธรรม แท้ที่จริงแล้วก็ซ่อนอยู่ด้วยกันนั่นแหละลูก ทางโลกคือสิ่งที่อยู่เปลือกภายนอก ทางธรรมคือแก่นธรรมที่ซ่อนอยู่ในเปลือกภายใน มีของจริงกับของปลอมซ่อนอยู่ด้วยกัน ใครที่ติดอยู่กับเปลือกภายนอกก็ติดอยู่กับของปลอมของที่มันไม่มีอยู่จริง ใครที่แสวงหาเปลือกภายใน ภายในเปลือกนั้นให้เจอกับความเป็นจริง ก็จะเจอกับความจริงที่เที่ยงแท้ตลอดไป ชีวิตในทางโลกและทางธรรมก็เลยอยู่คู่กัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกที่จะมองในเปลือกภายนอกหรือข้างในเปลือกเท่านั้นเองลูกจึงสามารถนำมาเปรียบเทียบและแยกเลือกที่จะ แสวงหาสิ่งที่เราต้องการได้ลูก
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ได้โปรดเมตตาแสดงธรรมให้ลูกได้เข้าใจ ในความสำเร็จในทางโลก ความสำเร็จในทางธรรม การที่เราจะต้องเลือกความดีบนเปลือกภายนอก หรือเลือกความดีข้างในเปลือก เลือกความประสบความสำเร็จที่แท้จริง หรือเลือกสิ่งที่เป็นจอมปลอม ลูกเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์เจ้าค่ะ สาธุ